บีเอ้ย บีคะ วาสนาลูก วาสนา มามีรักหนูนะลูกนะ เออมามีรักหนูนะ จ้าจ้า หนูอยากเล่นของเล่นหนูเหรอลูกเหรอ แม่รักหนูนะลูก รักที่สุดเลย ใครมาว่าให้ลูกหนูลูกแม่ไม่ได้เข้าใจไหม อืม ใครมาว่าให้หนูไม่ได้นะลูกเนาะ ใครมาว่าให้หนูไม่ได้เนาะ เนาะ มันไม่รักหนูนะลูกนะ ที่สุดเลย มันมีรักหนูนะคะนะ อืม หนูอยากเล่นเหรอคะฮะ เบบี้แม่อยากเล่นเหรอ ฮะ วาสนาน่ารักจังเลย